สวัสดีครับผม Kie The Sky ฮะ วันนี้พามา หว่านข้าวช่วยน้าครับ แต่เช้าเลยนะ โอ้ ออกมาแต่เช้าแล้วฮะแต่ว่า ตอนนี้ก็ น่าจะเป็นเวลาเที่ยงกว่าๆแล้วครับ ไม่เที่ยงก็บ่ายนี่แหละ นะ ไปดูนา ของน้า ตอนแรกแกบอกว่าให้มาช่วยขนข้าว ลงไปที่ ทุ่งนาเฉยๆข้าว6กระสอบ ต้องแบกเป็นระยะทางคอยดูนะครับ นี่ครับ ต้องแบกเป็นระยะทางประมาณ200ถึง300เมตรนะ ผมแบกมาจากไหนอะ นี่ แบกมาจากรถนี่ ลงมา เดินตามคันนามาเรื่อยๆครับ ผมแบกได้ทั้งหมด น่าจะ5กระสอบ4กระสอบ5กระสอบ วางไว้ตามจุดต่างๆนี่ครับ โอ้ บอกเลยว่า ชาวไร่ชาวนานี่หนักเอาเรื่องนะ แต่โชคดีหน่อยคือ ไม่ต้องทำชั่วโมงไม่ต้องทำเวลาเร่งรีบเท่าไหร่นะ แบกไปเรื่อยๆ หลานพาหลานน้อยมาด้วยนะ ไปดู ผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ การหว่านข้าวที่ บ้านนอกบ้านนาเรานะ เริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่โคก แล้วก็ คาราบาวแดง เหนื่อยมากตัว นาฝั่งนี้ เขาหว่านเรียบร้อยแล้วดูสายลมเย็นๆโชยมานะครับ ท่ามกลางตอนแดดกลางวันนะวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะฝนทำท่าจะตกตั้งแต่เมื่อคืน ทั้งคืนลมแรงทั้งคืน เมื่อคืนผมกางเต็นท์นอนนาครับ ลมแรงมาก นึกว่าฝนจะตกเปียก ตื่นเช้ามาอากาศหนาว แปลกเหมือนกัน ที่ทุ่งนาเรานะครับ <coughs> นี่ครับ สำหรับผู้ใดที่อยู่กรุงเทพครับ บรรยากาศบ้านนอกคอกนาเฮาเนาะวิถีชีวิต ของลูกอีสานครับ ฮอดนาเฮ็ดนาก็ นี่ครับถึงเวลาดำนา ถึงเวลาหว่านข้าวหว่านกล้าเนาะ ปีนี้บ่ค่อยมีคนดำนาดอกครับ เบิ่งจากตัวอย่างฝั่งทางนี้ครับเขียวไปหมดพุ่นน่ะเขาหว่านเอาหมดเลยนี่ มีแต่หว่านเอา ดำน้อยแฮง เพราะว่าผลผลิตระหว่าง หว่านข้าวกับดำเอาเนี่ยมันบ่ต่างกันเนาะมันเขาว่ามันบ่ต่างกันหลายแทบสิบ่ต่างกันเลยแหละ เขาก็เลยหว่านเอา น้ำหลายอยู่เด้ครับ น้ำหลาย คนก็สิได้ ใส่เบ็ด หาปลาแล้วบัดนี้อีกสัก ระยะเวลาประมาณสัก 3-4 อาทิตย์นี่ นะข้าวก็สิสูงกว่านี้ครับ บัดนี้ก็สิได้ ใส่เบ็ด เอาแล้วบัดนี้ โรงงานไหนบัดนี้นี่ หว่านเลยว่าเพิ่นว่า สิท่าไผบ่เพิ่นว่า <laughs> ก็รอหว่านเลยเนาะ
ว่าเลิกกับเฉพาะซื้อ
อีนางกินบ่นี่
เล็กๆน้อยๆเอา
สามเอาสิ
โอ้ยมันบ่ทนสามเด้อมีทางมากันนี่
แต่มันออกแน่บ่ออกแน่ก็สามตัวงานน้ำตรงนี้
เพียงที่บ่กินอันนี้
สามมื้อเรากินแล้ว
นี่ไปอ่ะ
กินไปขวดหนึ่งนะ
กินนั่นแหละ ในบ้านเขาคงสิกิน
หว่านเลยครับ บ่ท่าแล้วบัดนี้ บ่ท่ารถปั่น คันมื้อนี้ฝนบ่ตก ประมาณสัก บ่เกิน4 โมงก็น่าสิบกน่าสิแห้งแดดน่าสิ บดน้ำแห้งลงแหน่ครับก็สิพอดี ก็มื้อนี้แค่อยากให้ฝนตก คันฝนตกนี่คือปัญหาแท้ๆครับนี่ทุ่งนี่ ข้าวกำลังหว่านเพราะว่าเพิ่นหว่านไปแล้วรอบหนึ่งนะ หว่านตั้งแต่พุ่น6 ไร่เนาะตั้งแต่พูนพุ่นครับเห็นกระสอบขาวๆพุ่น ไล่มา หว่านมาฮอดพี่ หม้องกระสอบขาวๆนี่กันถึงกระสอบขาวๆนี่ หมดไป7 กระสอบพุ่นนะ ข้าวบ่เกิดเลยนี่เพิ่นมาหว่านรอบสองนี่ครับ จักสาเหตุอิหยังที่มันบ่เกิด มันน่าสิเนื่องมาจากฝนมันลง พายุเข้าเมื่อช่วง 4-5 มื้อที่แล้วนี่แหละ นี่ครับ ลองมาใช้ชีวิตเป็นชาวนาหนึ่งมื้อครับ แบกข้าวก็แบกมาแล้ว ต่อไปก็หว่านข้าวครับ มาซอยน้าบ่าวเฮ็ด มันก็บ่ยากดอกหว่านข้าว ครั้งแรก เคยเฮ็ดแต่น้อยๆพุ่นดอก DNA ลูกชาวนาเนาะ มันอยู่ในสายเลือด หว่านถี่อยู่บ่ จุกันแล้วครับ จุกันแล้ว วันนี้ ต่อไปผมก็สิหว่านหน้านี่ครับ หม่องมีน้ำนี่แหละ เหลืออีกประมาณสักท่งหนึ่งครับผม แบกมาละ โอ้ หน้านี่เขาก็แวงเงื่อนเลย ตรงสามครับ การสามก็คือการเอากลามาปัก มาซ่อมนี่แหละครับเกิดสาม เอาก้ามาซ่อมจุดที่มันไม่มีข้าวเกิดนะ ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นสามเนาะครับนะ เอามาสาม ไปนะเบา ไป มืดแล้วคุณวะมืดละ โอ้ย ตอนนี้เกิดการเปลี่ยนแผนใหม่ครับ รถไถเขาสิมาปั่นใหม่ล่ะกำลังสิขึ้นกำลังสิกลับพอดีเลย รถไถมาล่ะบัดนี้ สิไปนำรถ ไถล่ะครับ มันสิลงทางไหนเดี๋ยวจะเบิ่งก่อนเดี๋ยวสิขอขึ้นเบิ่นไปนำ โอ้ยลงบนนั้นที่ไอ้ซุมนี่ ลงคางนี่ล่ะ
ปิดหน้าไว้ยัง
โอ้ปิดนะ นั่งอยู่เทิงรอรถไถ เพิ่นให้ไปทางพุ่น
ฮะ
ว้าย
กี่ลง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อเอาลงก่อน งานเขาครับ รถ กระบะขนมันทั้งผุนติดลม ต้องไปดึงรถให้เพิ่นนะ ดึงรถให้แน่ดึงรถให้แน่อยู่ อุ้ยใส่สีเหลวบ่เถื่อบัดนี้ อ่ะ โอเคสาเบิง
รับดีๆเลยมันมือนะ
มื่นนะ ไปซ่าๆแล้วเนาะ
ไอ้มันก็เร็วหรอกมันเร็วแล้ว
ไปค่อยๆไหมล่ะ โอเคครับตอนนี้ไปลากรถมาแล้ว กำลังสิลงหน้า โอ้ ลงแบบ slow motion เลยมันจึงค่อยๆลงมา แน่นอนอีหลีครับรถไถใหญ่ เบิ่ง ขี้ดิน นะค่อยๆไปเนาะคนอยู่ข้างหน้า โอ้ มันก็บ่ได้ไป ง่ายครับก็ไปเทละยอกแยกยอกแยกไปครับ ไปเรื่อยๆโอ้ แบบสี่มันบ่ติดเด้อบ่สิ บ่โลมดอก สบายเลยครับแบบนี้ แต่ผมยืนตรงนี้ พอแล้ว โอ้รถคนติด เอางานได้ไอ้สุบ เขาทางไหนล่ะ ถอยหลังบ่ เขางาน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห ขึ้นงานนี่ก่อน จะได้บัดนี่ เดี๋ยวเลยคอยลงก่อน คอยลงก่อน <laughs> คอยลงก่อนดิละ
นั่นละ
โอ้ขึ้นได้เขาแน่นอนดีเลยวะ คุณนะ โอ้ ว่าแต่สิติดโลมโมโลมน้องนี่ ให้คอยลงก่อนเด้อ
แม่เราบอกเอาบักเทียน ฮะ เราบักเทียนแล้วยัง
แล้วเหลือพอ
สองงานถึงมันออกมาเล่นๆมาพี่ก้อนไว้ข้างสีมันโค้งไป เออพวกไปยังเพราะว่าทางพี่ไปอยู่ ไหนพอไปนี่ แม่เห็นอะไรพุ่นโคตรพุ่นเลย โอ้ เอา
พูนกระแทที่สี่
ตลอดบ่เนี่ย
บ่แม่นกระแทที่สี่ไหม
เป็นยังบ่รอด5-6 ไร่มันสิเคยน้อยยังอยู่ทางวาน ที่เลยติดแต่หมูเนี่ยก่อน
ปั่นแป๊บเดียว
ออกคน
โอ้ยโอ้ย
แล้วมาจะพุ่นบอก
งูน้ำไหลมาตามหล่อ
นี่ น้ำอีกก้อนนี่ นี่เอาน้ำเอางานอีกก้อน เดี๋ยววานต้ม วานเดี๋ยวแม่กลับมาเหยียบเจ้า ฮะแต่ตามันวานเพิ่มไปอีกนั่นแหละวานที่บ้าน
เริ่มปั่นแล้ว
โอ้ยกันว่านี่ไงเขาคาดไว้
ซึมตลอดเลย
ค่อยๆลง
ทาง ซึมเลยก็ต้องแบบนั้นแหละ
ขยันขึ้นลงทางขึ้น
คือทาน
กล้องคือมืดครับมืด โอ้ สุดยอดเลยรถแทรกเตอร์เนี่ยสะเทินน้ำสะเทินบก ปั่นเขา <coughs> หลังจากที่รถไถปั่นเรียบร้อย หน้างานนี่งานสุดท้ายครับ หว่านแล้วป่ะนี่ หว่านนี่แล้วก็ได้กลับเฮือนแล้วครับ ไหนๆก็มาซอยนะบ่าวแล้วเนาะ ซอยให้แล้วครับ ซอยให้แล้วเลยบ่ดนดอกประมาณสัก หว่านนี่ก็ประมาณสัก10นาที15นาทีก็แล้วแล้วครับ3คน พอดี3คนคนละหนาแป๊บเดียว เตรียมอุปกรณ์กันครับ โอเคครับ ตอนนี้นะสิบ่าย 3 โมงแล้วนะ หว่าน งานสุดท้ายเรียบร้อยตั้งแต่เพิ่นมาปั่นเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ทางเว้นออก งานเดียวหน่อยๆแต่จะขอปิดคลิปก่อนนะครับ อันนี้ปิดอีหลี อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันนะครับ เมื่อยแห้ง Kie The Sky ครับผมบ๊ายบายครับ เห็นปลาคอตัวหนึ่ง ปลาคอบ่น้อยดอกใหญ่เติบอยู่ มันขึ้นก็รถไถที่เขาไถมัน